สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่องคนดวงดี วันนี้ก็มารับชมแนวทาง การคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อหาหลักหน่วยล่าง ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ นำสูตรตัวเลข เพื่อคำนวณหาหลักหน่วยล่าง ในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ก็ เป็นแนวทางที่ได้คิดค้นขึ้นมา เป็นสูตรใหม่นะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงของเราก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็คำนวณออกมาจาก สูตรที่ได้คิดค้นขึ้นมา นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชม ต่อไปก็รับชมผลสถิติ ผลสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ สำหรับสถิติก็มีดังต่อไปนี้คือ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ออก เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม สองตัวล่างออก เก้าสี่ หนึ่ง มีนาคม หกสาม ออก แปดเจ็ดห้า เก้าสามแปด สองตัวล่างออก เก้าแปด สิบหก มีนาคม หกสาม ออก ห้าศูนย์สาม สี่สี่หก สองตัวล่างออก เจ็ดเจ็ด สิบหก พฤษภาคม หกสาม ออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองตัวล่างออก สองสอง หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ออก แปดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ด สองตัวล่างออก สองสี่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ออก ห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ด สองตัวล่างออก หกสี่ และในวันที่หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใด ซึ่งตัวเลขก็ งวดที่ออก หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ก็ออก หกเจ็ด และ สิบหก มิถุนายน หกสาม ก็ออก หกเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ ก็ ดูทิศทางตัวเลขต่อไปนะครับว่าจะออกไปในทิศทางใด ทางช่องของเราก็คำนวณตามสูตร ที่ทำได้นะครับ ก็จะคำนวณย้อนหลัง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตรงนี้มีวิธีการคิดคือใช้หลักหมื่น หลักพัน และหลักสิบบนสองครั้งนะครับ นำมาบวก แล้วก็ได้ผลลัพธ์ ตรงนี้ห้าบวกหนึ่ง ได้หก หกบวกเก้าก็เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าก็เท่ากับยี่สิบสี่นะครับจากนั้นนับเพิ่มเป็นยี่สิบห้า และนับ จากยี่สิบสี่ลดลงเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสองนะครับ และหลักหน่วยล่างที่ทำได้คือสี่ ห้า สาม สอง ซึ่งในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามออก แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกสอง สี่ ก็มาเลขสี่คือหลักหน่วยล่างตามสูตรนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ คิดตามได้นะครับเพราะว่าตัวเลขก็ ไม่ได้ ยุ่งยากอะไรนะครับในการบวก ต่อไปก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักหมื่น หลักพันหลักสิบบนสองครั้งนำมาบวกกันนะครับ ตรงนี้สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหก ได้สิบ สิบบวกหกก็เท่ากับสิบหกนะครับจากนั้นนับเพิ่มเป็นสิบเจ็ด และนับลดจากสิบหกเหลือสิบห้า สิบสี่นะครับ หลักหน่วยล่างที่ทำได้คือ หก เจ็ด ห้า สี่นะครับก็จะใช้เลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ เช่นบวกได้สิบหกก็ใช้เลขหก นับเพิ่มสิบเจ็ดก็ใช้เลขเจ็ดนับลดลงสิบห้าก็ใช้เลขห้านับลดลงอีก สิบสี่ก็ใช้เลขสี่นะครับซึ่งก็เข้าเลขสี่ออกหก สี่มาสี่หลักหน่วยล่างนะครับตามสูตรนี้ ต่อไปก็จะคำนวณตัวเลขเพื่อหาหลักหน่วยล่างในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับ ก็รอผลนะครับว่าตัวเลข จะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ตรงนี้หลักหมื่นหลักพันหลักสิบบนสองครั้งนะครับนำมาบวกกันเหมือนเดิม หนึ่งบวกหก ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกก็เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหก ก็เท่ากับสิบเก้าจากนั้นนับเพิ่มเป็นยี่สิบ และนับ ลดแต้มลงจากสิบเก้าก็เป็นสิบแปด สิบเจ็ด และเลขหลักหน่วยล่างที่ทำได้ตามสูตรนี้คือเลขเก้าเลขศูนย์ เลขแปดเลขเจ็ดนะครับ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนี้ก็รอผลออกนะครับ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวก็ให้ไปที่เลขแปดนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็รอลุ้นนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามที่จะถึงนี้ ว่าตัวเลขจะมาตามสูตรนี้หรือไม่นะครับในการนำไปลุ้น สลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายนะครับ ต่อไปก็รับชมการคำนวณย้อนหลังในการหาหลักหน่วยล่างของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตั้งแต่ ที่ทางช่อง YouTube ของเราได้นำสถิติผลตัวเลขที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณย้อนหลัง ซึ่งก็จะใช้ ตัวเลขที่ออกในงวดนี้เพื่อหาตัวเลขในงวดหน้านะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถ ชิดตามได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักหมื่น หลักพัน หลักสิบบนสองครั้งนะครับนำมาบวกกันนะครับ ตรงนี้แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ ก็ได้เลขเก้าเป็นตัวแรกนะครับ จากนั้นนับเพิ่มเป็นเลขสิบ และนับ ลดแต้มจากเก้าก็เหลือแปดเหลือเจ็ดนะครับ ซึ่งหลักหน่วยล่างที่ทำได้คือ เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ซึ่งในวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามออก แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด สองตัวล่างออก เก้า แปด เลขแปดก็มาตามหลักหน่วยล่างที่ทำได้นะครับ ก็เข้าไปนะครับตามสูตรนี้ จากนั้นก็คำนวณในงวดถัดไปโดยนำรางวัลที่หนึ่งนำมาตั้ง เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นหลักพัน หลักสิบบนสองครั้งนะครับนำมาบวก ตรงนี้เจ็ดบวกห้าก็เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นสิบเก้าและนับลดลงจากสิบแปดเหลือสิบเจ็ด สิบหกนะครับ หลักหน่วยล่างที่ทำได้คือแปด เก้า เจ็ด หก ซึ่งในวันที่สิบหกมีนาคมหกสามออก ห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก สองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ด ซึ่งเลขเจ็ดก็มาเข้าหลักหน่วยล่างตามสูตรนี้นะครับ ก็ เป็นการคำนวณเพื่อหาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อไปก็นำผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาตั้งเหมือนเดิมนะครับโดยใช้หลักหมื่นหลักพัน หลักสิบบนสองครั้งนะครับนำมาบวก ตรงนี้ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เท่ากับสิบเอ็ด จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นสิบสอง และจากสิบเอ็ดนับลดลงเหลือสิบเหลือเก้านะครับ หลักหน่วยล่างที่ทำได้คือเลขหนึ่งเลขสองเลขศูนย์เลขเก้านะครับก็จะใช้เลขที่อยู่ด้านหลัง เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งผลในวันที่สิบหก พฤษภาคมหกสามออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองตัวล่างออกสองสอง และเลขสองก็มาเข้าหลักหน่วยล่างตามสูตรนี้นะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณตามสูตรนะครับ สำหรับการถ่ายทำนี้ก็ เป็นการพิมพ์ตัวเลขไว้แล้วก็มาบรรยาย เสียงใส่ทีหลังนะครับ สำหรับการคำนวณตัวเลขเพื่อหาหลักหน่วยล่างในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่องคนมีดวง ในวันนี้นะครับ ทางช่องของเรา ก็ คิดค้นสูตรต่างๆเพื่อ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เข้ามา รับชม นะครับเพื่อเป็นแนวทาง ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็เป็นเพียงผลการคำนวณตาม ตัวเลขตามสูตรที่ได้คิดค้นขึ้นมาเพียงเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เป็นคนมีดวงนะครับสวัสดีครับทุกๆคน